สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันค่ะกับช่วงสายๆนะคะ วันนี้ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคมเนาะแม่ค้ามาเจอกันช่วงสายๆก่อนเที่ยงนะคะ วันนี้เสียงแม่ค้าก็จะแหบนิดนึงนะคะ เพราะว่า เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอนะคะ ยังไม่หายดีเนาะเสียงก็จะค่อนข้างแหบเดี๋ยวแม่ค้าจะใช้เสียงให้ดังๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ๆฟังไม่ชัดนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดเป็น ไม่ว่าจะเป็นมีดครัวนะคะ มีดฟันไม้เนาะ มาให้พี่ๆได้ชมกันทั้งหมด 12 เล่มค่ะ ชุดนี้นะคะ12 เล่ม <coughs> ชุดนี้นะคะเป็นชุดของเหล็กรางรถไฟอยู่เนาะก็ บางเล่มก็จะเป็นชุดเก่านะคะ ที่แม่ค้าเคยลงแล้วเนาะแล้วก็มีบางเล่มที่เป็นเล่มใหม่นะคะแม่ค้าก็เอามารวมกันนะคะ แต่ว่าทุกเล่มแม่ค้าจะลดราคาให้ทุกเล่มนะคะ จากราคาปกติที่แม่ค้าเคยขายนะคะ 12 เล่มวันนี้มีทั้งชุดเก่าบ้างชุดใหม่บ้างเนาะเขาก็มารวมๆกันนะคะ เดี๋ยวมาดู เล่มหนึ่งดีกว่า เล่มหนึ่งเล่มสองเริ่มจากปาลังเนาะปาลังเขามีมาสองเล่มนะคะเขาเป็นเล่มที่เคยลงคลิปมาแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังค้างอยู่ยังปิดไม่หมดเนาะเดี๋ยวแม่ค้ามาลดราคาให้ทุกเล่มนะคะ เดี๋ยวมาดูปาลังเล่มแรกค่ะ <coughs> เสียงแหบๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า เสียงไม่ค่อยมีวันนี้ เอาเล่มที่หนึ่งเล่มนี้นะคะ กว้าง 2.4 ยาว 12.5 สันโคนใหญ่นะคะ สันโคน 1 เซนค่ะ น้ำหนัก 750 กรัมนะคะ ด้ามจับก็ไม้ประดู่คอเหล็กค่ะ 8 นิ้วนะคะ ชุดก่อนเนี่ยแม่ค้าให้ราคาเล่มนี้ 800 บาทนะคะ ชุดนี้ให้ราคา 750 บาทค่ะ 750 บาทเป็นราคาที่แม่ค้าลดให้แล้วนะคะ แล้วก็แถมฝัก PVC ให้นะคะ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมเนาะ ทุกเล่มลดราคาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเล่มไหนที่เคยลงคลิปมาแล้วเนาะ เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่างเขาทำงานหลังบ้านนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็น ทั้งตีทั้งเจียทั้งชุบอะไรหลายอย่างเนาะเสียงจะค่อนข้างดังนิดนึงค่ะ <coughs> ต่อไปปลาลังเล่มที่สองค่ะปลาลังเล่มที่สองกว้าง 2.2 ยาว 13 นิ้วสันโคน 1 เซนน้ำหนัก 750 กรัมนะคะ ด้ามจับ 8 นิ้วคอเหล็กเท่ากันเนาะจาก 800 บาทชุดนี้ให้ 750 บาทแถมฝักให้ด้วยจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับ ชุดปลาลังชุดนี้นะคะทุกเล่มเพชรฟันไม้ให้ค่ะ แล้วก็ตั้งคมให้เรียบร้อยค่ะ คมหวานเจี๊ยบทุกเล่มแบบนี้เลยนะคะปลาลังเนี่ยจะเหมาะกับการฟันไม้นะเพราะว่าทรงของเขาออกแบบมาในการฟันไม้นะคะ บางคนบอกว่าเป็นทรงที่ทางภาคใต้ชอบนะคะทรงปลาลังแบบนี้เนาะ 750 บาทนะคะ เล่ม 1 เล่ม 2 ต่อไปเล่มที่ 3 เล่มที่ 3 ที่ 4เขาจะเป็นแลมโบ้นะคะแลมโบ้2เล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่เคยลงคลิปมาแล้วเนาะกว้าง 2.4 ยาว 11 นิ้วสันโคน 6.5 มิลเล่มนี้น้ำหนัก 700 กรัม ชุดที่แล้วให้ราคา 750 บาท ชุดนี้ให้ราคา 700 บาทนะคะสำหรับแลมโบ้เล่มนี้ค่ะ เล่มที่ 3 700 บาทนะคะ 700 กรัมค่ะ เป็นแลมโบ้ที่ค่อนข้างหน้ากว้างนิดนึงนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ชัดไหมอ่ะ เสียงแหบ เสียงก็แหบ เสียงไม่เหมือนเดิม อากาศตอนเช้าก็เย็นนะคะ เย็นรู้สึกว่าหน้าหนาวเนาะก็ เข้ามาเรียบร้อยนะคะ อากาศเริ่มเย็นนะคะ อากาศเย็นทีไรก็ ไข้หวัดถามหาทุกทีเลยนะคะ ต่อไปแลมโบ้เล่มที่ 4 ค่ะแลมโบ้เล่ม 4 นะคะ เล่มนี้ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 10 นิ้วสันโคนใหญ่ 8 มิลนะคะ น้ำหนัก 650 กรัมเล่มนี้เนาะชุดที่แล้วแม่ค้าให้ราคา 700 บาท ชุดนี้ให้ 600 บาทนะคะสำหรับแลมโบ้เล่มนี้ บางเล่มเขาก็จะเคยลงคลิปมาแล้วนะคะ บางเล่มก็เป็นเล่มใหม่เนาะแต่ว่าทุกเล่มแม่ค้าลดราคาให้ทุกเล่มนะคะ แถมฝากให้ด้วยจะส่งให้ฟรีด้วยค่ะแลมโบ้มีเล่ม 3 กับเล่ม 4 นะคะ ต่อไป 5 6 7 8 เขาจะเป็นแคมหน้ากว้างทรงมีดครัวนะคะ แคมหน้ากว้างทรงมีดครัวก็จะเป็นเล่มที่เคยลงคลิปมาแล้ว คลิปก่อนอยู่ที่ 650 บาทนะคะ ชุดนี้แม่ค้าให้ราคา 600 บาทสำหรับเล่มเดิมที่เคยลงคลิปเนาะแต่ว่าคุณภาพเท่าเดิมเลยค่ะ มาดูเล่ม 5 นะคะ แคมทำครัวเล่ม 5 ค่ะ กว้าง 2.3 ยาว 10.2 สันโคน 5.5 มีน้ำหนัก 500 กรัมนะคะ คลิปที่แล้วแม่ค้าให้ราคา 650 บาท ชุดนี้ให้ 600 บาทนะคะ แถมฝากให้ด้วยจะส่งให้ฟรีด้วยค่ะ แม่ค้าก็จะพูดค่อนข้าง เสียงดังนิดนึงนะ เพราะว่าเสียงในลำคอไม่มีแล้วตอนนี้ เสียงค่อนข้างแหบนะคะ หวัดยังไม่หายดีนะคะ ต่อเล่ม 6 ค่ะ แคมเล่ม 6 นะคะ เป็นทรงมีดครัวเนาะกว้าง 2.3 ยาว 10 นิ้วสันโคน 6 มีน้ำหนัก 500 กรัม แคมแบบนี้เหมาะกับการเข้าครัวทำครัวนะคะ น้ำหนักของเขาไม่เยอะเนาะน้ำหนัก 500 กรัม แล้วก็เป็นทรงเข้าครัวด้วยเนาะ ถามว่าคมไหมคมกริบแบบนี้ทุกเล่มเลยค่ะ สับกระดูกและหั่นซอยได้นะคะ เพราะว่าสันของเขาใหญ่เนาะสันใหญ่ก็สับกระดูกได้และหั่นซอยได้นะคะ ชุดก่อนอยู่ที่ 650 บาท ชุดนี้ให้ 600 บาทนะคะ พูดไปก็ตลกเสียงตัวเอง พูดไปก็เสียงไม่ค่อยมีนะคะ พี่ๆก็ฟังให้ชัดๆแล้วไหมครับ พูดไม่ค่อยชัดเดี๋ยวนี้ แม่ค้าเสียงไม่มีนะคะ ก็จะพูดค่อนข้าง ดังนิดนึงเนาะแล้วก็เสียงหลังบ้านก็ค่อนข้างดังเนาะ เล่มนี้เล่มที่ 7 ค่ะ แคมเล่มที่ 7 กว้าง 2.3 ยาว 9.6 สันโคน 6 มิลเล่มนี้น้ำหนัก 600 กรัมนะคะจาก 650 บาทเนาะชุดนี้ให้ 600 บาทนะคะ 500-600 กรัมเนี่ยจะเหมาะกับการทำครัวนะคะ คมกริบค่ะ ต่อไปแคมเล่มที่8แคมเล่มที่8เป็นเล่มที่สั้นค่ะ กว้าง 2.4 ยาว 8.6 สันโคน 6 มิลน้ำหนัก 500 กรัมนะคะ ด้ามจับของเขา 6 นิ้วคอสแตนเลสค่ะ เป็นบางเล่มเนาะที่จะเป็นคอเหล็กนะคะ บางเล่มก็คอสแตนเลสนะคะ ถ้าเล่มไหนยังคมไม่จัดเดี๋ยวแม่ค้าให้ช่างเขา ลับคมให้ใหม่ก่อนส่งอีกทีหนึ่งนะคะ รับรองว่าคมกริบทุกเล่มค่ะ เล่ม8ไปละ เล่ม8ผ่านไป9 10 11 12เขาจะเป็นกุลคานะคะกุลคาชุดนี้จะเป็นกุลคาชุดใหม่เนาะชุดใหม่เล่มใหม่ที่ยังไม่เคยลงคลิปนะคะชุดเก่าๆที่แม่ค้าเคยลงไปชุดก่อนๆเขาปิดไปหมดแล้วนะคะสำหรับกุลขานะคะวันนี้กุลขามีมา4เล่มค่ะเป็นเหล็กรางรถไฟทั้งหมดเลยนะคะชุดนี้เนาะเดี๋ยวมาดูเล่ม9ค่ะกุลขาเล่ม9เล่มนี้นะคะกุลขาเล่ม9ค่ะกว้าง 2.3 ยาว 11.4 สันโคน 9 มิลค่ะเล่มนี้น้ำหนัก650 กรัมนะคะด้ามจับ7 6 นิ้วครึ่งไหมอ่ะคอเหล็กนะคะ กุลขา4เล่มจะเป็นเล่มใหม่เนาะเพราะว่าเล่มเก่าๆที่แม่ค้าเคยลงไปก็ปิดหมดทุกเล่มนะคะคมกริบเลยค่ะสวยมากเล่มนี้น้ำหนัก650 กรัมไม่หนักมากนะคะชุดนี้เขาเป็นเล่มไม่ค่อยยาวเนาะเป็นเล่มไม่ค่อยยาวแล้วก็น้ำหนักไม่ค่อยเยอะแม่ค้าให้ราคาพิเศษเลยค่ะ750 บาทนะคะสำหรับกุลขาจากที่เคย800 บาทนะคะเป็นราคาปกติของเขาชุดนี้ให้750 บาทค่ะ กุลขาเล่ม10ค่ะกว้าง 2.4 ยาว 11.2 สันโคน 8 มิลนะคะสันโคน 8 มิลเล่มนี้700 กรัมนะคะด้ามจับก็7 นิ้วคอเหล็กค่ะ เห็นรูปชัดไหมอ่ะ ก็ถ้าเห็นรูปไม่ชัดนะคะทักไลน์ค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้ค่ะ อุ้ยคมมากเลยอ่ะ กุลขาก็จะเหมาะกับการฟันไม้นะคะเพราะว่าเขาเป็นทรงที่ออกแบบมาในการฟันไม้นะคะกุลขาเนาะกุลขาเป็นเล่มใหม่นะคะก็9 10 11 12แม่ค้าราคา750 บาทค่ะ ต่อไปกุลขาเล่มที่11ค่ะ เล่มนี้เล่มที่11หลังเข้าไม่โค้งมากเนาะไม่งอเท่าไหร่นะคะเล่มเนี้ยกว้าง 2.3 ยาว 11.1 สันโคน 9 มิลค่ะสันโคน 9 มิลน้ำหนัก750 กรัมเล่มนี้หนักนะคะ เล่มนี้หนักไหมคะราคา750 บาทเนาะสำหรับกุลขานะคะ ชุดนี้เป็นราคาพิเศษราคาเบาๆ ลดราคาให้ทุกเล่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเก่าที่เคยลงคลิปมาแล้ว หรือว่าเล่มใหม่ที่ยังไม่เคยลงคลิปนะคะแม่ค้าลดราคาให้ทุกเล่มนะคะ ช่วงปลายเดือนเนาะ ต่อไปคูราคาเล่มสุดท้ายเล่มที่ 12 ค่ะ กว้าง 2.3 ยาว 10.5 เล่มนี้สันใหญ่นะคะ สัน 1เซนนะคะ แต่ว่าเล่มเขาไม่ยาวมากเนาะ ยาว 10 นิ้วครึ่งนะคะ แต่สันใหญ่ค่ะ สัน 1 เซนนะคะ สันใหญ่มาก น้ำหนัก 700 กรัมเนาะ ชุดนี้เขาไม่ยาวมากนะคะ แต่ว่าสันของเขาค่อนข้างใหญ่ค่ะ เพราะว่ามีดฟันไม้ของแม่ค้าแต่ละเล่มแม่ค้าจะเน้นสันใหญ่ ๆ นะคะ ให้ลูกค้าเนาะดูความคมค่ะ คมหวานมากเลยอะ่ะ คูราคาสี่เล่มนี้นะคะ จาก 800 บาทเนาะแม่ค้าให้ราคา 750 บาทนะคะ ทุกเล่มแถมฝัก PVC ให้จัดส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจชุดนี้นะคะ ชุดเหล็กรางรถไฟค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแลมโบ้ปาลังมีดครัวนะคะ หรือว่ากุลขานะคะ ก็ติดต่อมาค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 ค่ะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้ค่ะ วันนี้แม่ค้าเสียงค่อนข้างแหบนิดนึงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ